How many days must go by before I lose my mind? How many rainbows must shine before I feel alright?
หญิงสาวร่างสูง ผมยาวนุ่มสลวย กำลังเดินถ่ายภาพไปตามถนน เลียบสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ท่าทางของเธอดูทะมัดทะแมง วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เธอจะต้องออกมาข้างนอก เพื่อถ่ายภาพทำโปรเจกต์ย่อยชิ้นสำคัญให้กับเจ้านาย เธอเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีการถ่ายภาพ ซึ่งหัวข้อที่เธอจะต้องทำก็คือ การอธิษฐานเพื่อสื่ออารมณ์ของภาพ เธอเดินถ่ายภาพไปเรื่อยๆ จนมาถึงศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของสวนสาธารณะแห่งนี้ บรรยากาศของสวนเช้านี้ยังคงเงียบสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน อากาศเย็นสบาย มีแสงแดดส่องรำไร สายลมพัดเอื่อยๆ ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ผู้คนมักจะมาไหว้ขอพร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องการงาน การเงิน หรือความสำเร็จในด้านต่างๆ ผู้คนส่วนมากมักจะสมหวังในสิ่งที่ขอ คารินเดินขึ้นบันไดอย่างช้าๆ เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ศาลเจ้า สายตาของเธอก็ไปสะดุดกับภาพของเด็กสาวคนหนึ่ง ซึ่งใส่ชุดนักเรียนมัธยมปลาย เธอมีรูปร่างสมส่วน ผิวขาวใส ตัวไม่สูงมากนัก ถ้าเทียบกับคารินแล้ว เธอก็น่าจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เด็กสาวกำลังหลับตาอธิษฐานขอพรอะไรบางอย่าง ริมฝีปากบางของเธอขยับขึ้นลงอย่างช้าๆ คารินยืนตะลึงไปชั่วขณะกับภาพเด็กสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า แต่เมื่อได้สติเธอก็รีบยกกล้องขึ้นมา กดชัตเตอร์ถ่ายภาพรัวๆ เธอมองภาพของเด็กสาวตรงหน้าผ่านเลนส์กล้องอย่างชื่นชม และเผลอยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว เมื่อเด็กสาวคนนั้นอธิษฐานขอพรเสร็จ เธอก็นำแผ่นไม้เล็กๆ ที่มีข้อความบางอย่างติดอยู่ไปแขวนไว้ ก่อนจะรีบเดินออกไปจากตรงนั้นทันที โดยที่เด็กสาวไม่ทันได้สังเกตว่ามีคนแอบมอง และแอบถ่ายรูปเธออยู่ คารินเดินเข้าไปใกล้จุดที่เด็กสาวแขวนพรของเธอ หญิงสาวอ่านข้อความที่เขียนติดบนแผ่นไม้นั้นว่า คำอธิษฐาน ขอให้หนูได้เจอคู่แท้ และหาสร้อยที่มีจี้รูปหัวใจคู่เจอด้วยเถิด ลิตา กาญจนวัฒน์ ลิตาเป็นนักเรียนชั้นม หก ซึ่งเรียนอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เธออาศัยอยู่กับคุณพ่อสองคน ส่วนคุณแม่ของเธอนั้นได้จากไปด้วยโรคร้ายเมื่อสองปีก่อน คุณพ่อของเธอทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร เขาทำอาหารเก่งและมีฝีมือเป็นเลิศ ถึงแม้ที่บ้านจะมีแม่บ้านคอยดูแลคนทั้งสอง แต่ธนาวัฒน์ก็มักจะคอยทำอาหารให้ลูกสาวของเขาทาน และจะคอยสอนวิธีการทำอาหารให้ลูกสาวของเขาเสมอ ซึ่งเย็นนี้ก็เช่นกัน หลังจากที่ทั้งสองทานอาหารเสร็จ ลิตาก็ไปนั่งทำการบ้านที่ห้องรับแขก ส่วนคุณพ่อของเธอกำลังชงชาอยู่ ธนาวัฒน์ตะโกนถามลูกสาวออกไปว่า ลิตา หนูสนใจดื่มชากับพ่อไหมลูก ค่ะ พ่อ เมื่อธนาวัฒน์ชงชาเสร็จ เขาก็เดินยกชาเข้ามาหาลูกสาวและวางลงข้างๆ พร้อมกับเอ่ยแซวลูกสาวไปว่า ขยันจังเลยนะเราเนี่ย ไม่ได้หรอกค่ะพ่อ ปีเนี้ยหนูต้องเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ธนาวัฒน์เข้ามานั่งข้างๆลูกสาว และมองหน้าเธออยู่ครู่หนึ่ง เขามีสีหน้าที่เป็นกังวล และไม่กล้าที่จะพูดในสิ่งที่เขาตั้งใจจะบอกเธอในเย็นวันนี้ ส่วนทางด้านลิตาเอง เธอรู้ได้ทันทีว่า พ่อของเธอต้องมีอะไรในใจที่จะบอกเธอแน่ๆ เธอจ้องมองไปที่พ่อของเธอ แล้วก็พูดออกไปว่า พ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ พ่อของเธออ้ำอึ้ง ยังไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา เด็กสาวเลยย้ำไปอีกว่า พ่อมีอะไรจะบอกหนูหรือเปล่าคะ เมื่อได้ฟังที่ลูกสาวถาม เขาก็ยิ่งลังเลและกลัวมากขึ้น ว่าสิ่งที่เขาจะพูดออกไปนั้น จะไปทำร้ายความรู้สึกของลูกสาวคนเดียวของเขา จึงได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะหันมามองหน้าลูกสาวและบอกว่า พ่อกำลังคบหาดูใจกับใครคนหนึ่งมาสักพักแล้วนะลูก เธอเป็นคนที่ทำให้พ่อรู้สึก อยากเริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่อีกครั้ง พ่อเจอเธอที่ร้านอาหารของเรา เธอมาทานอาหารที่ร้านของเราบ่อยๆ เลยทำให้รู้จักกัน ลิตามองหน้าพ่อของเธอด้วยแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสับสน แปลกใจเมื่อได้ยินในสิ่งที่พ่อบอก เธอรู้สึกเสียใจลึกๆ และได้แต่คิดในใจว่า นี่พ่อลืมแม่ของเธอไปแล้วหรือไง แม่ของเธอจะไม่มีความสำคัญกับชีวิตของพ่ออีกต่อไปอย่างนั้นนะหรอ น้ำตาเธอคลอเบ้า และเอ่ยถามพ่อออกไปว่า นี่พ่อจะแต่งงานใหม่ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ พ่ออยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนที่ทำให้หัวใจของพ่อมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง และพ่อก็อยากให้หนูมีเพื่อน มีที่ปรึกษา หนูจะได้ไม่เหงา เวลาที่พ่อต้องทำงานที่ร้านดึกๆ นับตั้งแต่ที่แม่ของลิตาเสียชีวิตด้วยโรคร้ายเมื่อสองปีก่อน คุณพ่อของเธอก็ไม่เคยคบใครอีกเลย เขามุ่งมั่นทำธุรกิจร้านอาหาร และคอยดูแลลิตาอย่างเอาใจใส่มาโดยตลอด จนกระทั่งมาถึงวันนี้ วันที่เธอไม่คาดคิด และไม่ได้เตรียมตัว ตั้งรับกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ลิตานั่งมองหน้าคุณพ่อ ด้วยแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสับสน เสียใจและน้อยใจที่พ่อกำลังจะแต่งงานใหม่ เธอหันไปมองรูปถ่ายของแม่ ซึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะข้างๆ รูปของแม่มีรอยยิ้มที่สดใส แววตาเต็มไปด้วยความสุข แต่ตอนนี้ความรู้สึกของเธอมันช่างตรงกันข้ามกับรูปถ่ายของแม่นัก ธนาวัฒน์ได้เชิญแขกคนสำคัญมารับประทานมื้อเที่ยงด้วยกันที่บ้าน วันนี้เป็นวันหยุด เขาจึงลงมือทำอาหารเองอย่างตั้งใจ เพื่อต้อนรับแขกคนสำคัญ เมื่ออาหารพร้อมแล้ว เขาก็เรียกให้ลิตาลงมาทานข้าว และมาทำความรู้จักกับแขกคนสำคัญของเขาด้วย เมื่อลิตาได้ยินเสียงเรียกของคุณพ่อ เธอก็เดินลงมาจากชั้นบนของบ้านทันที เมื่อเดินลงมาถึงโต๊ะอาหาร หญิงสาวก็เจอกับผู้หญิงวัยกลางคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณแม่ของเธอ ถ้าแม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอคนนี้ดูสวยสง่า แววตาดูอ่อนโยน และที่นั่งข้างๆผู้หญิงคนนี้ ก็มีหญิงสาว อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ หญิงสาวคนนี้สวยเอามากๆ ในตาคม รูปร่างสูง และมีเสน่ห์ ทั้งคู่หันมามองเธอพร้อมกัน ทำให้ลิตาทำหน้าไม่ถูก ได้แต่ยืนงงกับเหตุการณ์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่นี้ ธนาวัฒน์เรียกลูกสาวให้มานั่งข้างๆ ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยทักทายเธอด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร รวมถึงหญิงสาวคนนั้นด้วย เธอเอ่ยทักทายสวัสดีลิตา แต่ลิตาไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา เพราะเธอยังรู้สึกสับสน และทำตัวไม่ถูก ในหัวของเด็กสาวเต็มไปด้วยคำถาม ว่าคนพวกนี้เป็นใคร และมาทำอะไรที่บ้านของเธอ เธอจึงหันไปถามคุณพ่อว่า นี่มันอะไรกันคะ เกิดอะไรขึ้น ธนวัฒน์รีบหันมาปลอบลูกสาว และบอกให้เธอนั่งลงก่อน หลังจากนั้นเขาก็ได้แนะนำให้ลิตารู้จักกับคุณลลินและคาริน คุณพ่อของเธอหันไปถามคารินเพื่อความแน่ใจว่า หนูอายุเท่าไหร่จ๊ะ หนูอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ถ้างั้นหนูต้องเรียกคารินว่าพี่แล้วล่ะ เพราะพี่เขาอายุมากกว่าหนูถึงสามปี ลิตายังคงยืนนิ่งเงียบไม่ยอมพูดอะไร แววตาของเธอแสดงออกมาถึงความไม่พอใจ เมื่อเริ่มจะเข้าใจถึงสถานการณ์ และสิ่งที่พ่อของเธอพยายามจะบอกกับเธอ ธนวัฒน์พยายามขอร้องให้ลูกสาวนั่งลงข้างๆ และร่วมทานอาหารกลางวันด้วยกัน ลิตามีสีหน้าไม่พอใจ และรู้สึกโกรธเอามากๆ เธอรู้สึกเหมือนถูกพ่อหักหลัง และปฏิเสธที่จะนั่งทานอาหารร่วมโต๊ะกับคารินและแม่ของเธอ เด็กสาวหันไปมองหน้าพ่อและบอกว่าเธอมีงานที่จะต้องทำ ก่อนที่จะรีบเดินออกไปจากตรงนั้นอย่างรีบเร่ง ธนาวัฒน์ได้แต่ถอนหายใจ ไม่รู้จะทำอย่างไรกับลูกสาวของเขาดี เขารู้ว่าลูกสาวไม่พอใจ และโกรธที่เขาจะแต่งงานใหม่ ส่วนทางด้านคารินและแม่ของเธอ ก็ได้แต่นั่งมองหน้ากัน ทั้งสองทำตัวไม่ถูก เมื่อต้องมาเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปสองเดือน ลาลินและคารินก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านกาญจนวัฒน์ ลิตาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องจำใจ ยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เย็นวันหนึ่ง เมื่อทุกคนรับประทานอาหารเสร็จ ลิตาก็รีบขอตัวขึ้นห้องของเธอ ส่วนคารินและคุณแม่ก็ช่วยธนาวัฒน์เก็บโต๊ะทำความสะอาด หลังจากนั้นเธอก็ขอตัวขึ้นมาที่ห้องบ้าง เธอเดินผ่านห้องของลิตา และหยุดยืนอยู่หน้าประตู คารินรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น นับตั้งแต่ที่เธอกับแม่ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านกาญจนวัฒน์ เธอยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยและทำความรู้จักกับลิตาจริงๆจังๆสักที เพราะเด็กสาวคอยแต่หลบหน้า และมีปฏิกิริยาที่ไม่เป็นมิตรกับเธอสักเท่าไหร่ เธอจึงตัดสินใจเคาะประตูห้องเบาๆ และได้ยินเสียงตอบรับจากคนที่อยู่ข้างในว่า เชิญค่ะ เมื่อได้ยินเสียงอนุญาต หญิงสาวจึงเปิดประตูเข้าไป เธอเดินเข้าไปยืนอยู่กลางห้อง และมองสำรวจภายในห้องของลิตาไปรอบๆ ห้องนอนของลิตาตกแต่งได้สวยน่ารัก เหมาะสมกับวัยของเธอ ผ้าปูที่นอนสีหวาน พร้อมกับมีตุ๊กตาหมีวางอยู่ตรงหัวเตียง นี่เป็นครั้งแรกที่คารินได้มีโอกาสเข้ามาในห้องของเด็กสาว ทางด้านลิตาที่กำลังนั่งทำการบ้านอยู่ เป็นอันต้องชะงัก เมื่อเธอหันไปเห็นคนที่เข้ามาเป็นคาริน ซึ่งเป็นคนที่เธอไม่ชอบขี้หน้าเอาซะเลย เธอจึงหันไปมองและถามคนที่เข้ามาในห้อง ด้วยน้ำเสียงห้วนๆว่า เข้ามาทำไม ต้องการอะไร ส่วนคาริน เธอไม่ได้ตอบคำถาม แต่กลับเดินสำรวจห้อง และเดินเข้าไปมองดูรูปถ่าย ที่เป็นรูปของลิตาและคุณแม่ของเธอ นี่คือคุณแม่ของเราหรอ สวยจังเลย ลิตามีสีหน้าไม่พอใจ เมื่อได้ยินผู้ที่มาใหม่เอ่ยถาม เธอรีบคว้ารูปถ่ายจากมือของคาริน และเดินเข้าไปใกล้ ก่อนจะจ้องมองหน้าคนที่ตัวสูงกว่าเขม็ง ไม่ต้องมายุ่มย่ามในห้องของฉันได้ไหม ออกไปได้แล้ว คารินมองหน้าลิตาด้วยแววตาที่อ่อนโยน เธอไม่ได้โกรธในสิ่งที่ลิตาทำกับเธอ พี่แค่อยากเข้ามาอธิบายและมาทำความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น พี่ไม่มีปัญหาอะไรที่เราจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ เราโกรธและไม่พอใจใช่ไหม ที่คุณพ่อของเราแต่งงานใหม่ เราไม่อยากให้คุณพ่อมีความสุขหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของคาริน นั่นก็ยิ่งทำให้ลิตาโกรธและไม่พอใจเอามากๆ เธอตะโกนเสียงดังออกมาว่า ไม่ต้องมาอวดรู้ทุกอย่างหรอก แล้วก็ฉันไม่ได้อยากมีพี่สาว ออกไปจากห้องของฉันได้แล้ว เธอเดินมาผลักให้คารินออกไปจากห้องของเธอ ส่วนคนตัวสูงไม่ได้ขยับตัวแม้แต่อย่างใด เธอยืนจ้องหน้าลิตาอยู่อย่างนั้น ก่อนที่จะเดินออกจากห้องของเด็กสาวอย่างเงียบๆ และมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้อง ลิตาทนไม่ไหว รีบเดินมาเปิดประตูและบอกคารินอีกครั้งว่า ให้รีบๆออกไปจากห้องเธอได้แล้ว คารินจ้องหน้าลิตาด้วยแววตาที่ยากจะคาดเดา เธอใช้นิ้วเกลี่ยสัมผัสริมฝีปากบางของลิตาอย่างแผ่วเบา ยังไม่ทันที่ลิตาจะได้เอ่ยปากทักท้วงอะไรออกมา คารินก้มลงไปช้าๆ พร้อมกับใช้ริมฝีปากจุ่มพิษไปที่ริมฝีปากบางของลิตาแผ่วเบา คนถูกจูบเบิกตากว้างอย่างตกใจ ไม่คาดคิดว่าคารินจะทำกับเธอแบบนี้ เด็กสาวไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว และกลั้นหายใจไปชั่วขณะ รสสัมผัสที่คารินมอบให้เธอนั้น มันสร้างความปั่นป่วนขึ้นมาในช่องท้องของเธออย่างบอกไม่ถูก คารินกดริมฝีปากจูบหนักๆลงไปอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะถอนริมฝีปากอวบอิ่มออกอย่างช้าๆ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมีอาการสั่นเทา และหายใจหอบถี่ๆ ส่วนลิตาเมื่อตั้งสติได้ เธอก็รีบผลักคนที่จูบเธอออกไปจากห้อง พร้อมกับปิดประตูห้องทันที เด็กสาวยืนหายใจหอบหนักๆอยู่หลังประตูอยู่สักพัก ก่อนที่จะเดินอ่อนแรงมานั่งที่ปลายเตียง เธอมีอาการสั่นเล็กน้อย หัวใจของเธอเต้นระรัวไม่เป็นส่ำ แขนขาอ่อนแรง พร้อมกับนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ เช้าวันถัดมา ลิตายังคงนอนอยู่ที่เตียง เธอตื่นสายกว่าที่เคย เพราะเมื่อคืนเธอนอนไม่ค่อยหลับ เธอเฝ้าครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ธนวัฒน์ ลลิน และคาริน นั่งรับประทานอาหารเช้ากันอย่างมีความสุข ทั้งสามพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งลิตาเดินเข้ามาร่วมโต๊ะ ทั้งสามเอ่ยทักทายลิตาอย่างเช่นเคย คนที่เดินเข้ามาใหม่ก็กล่าวทักทายทุกคนอย่างเหนื่อยๆ เธอหันไปมองหน้าคารินด้วยสีหน้าเรียบเฉยและไม่พอใจ ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่ถูกมอง เธอยิ้มทักทายลิตาอย่างเป็นมิตร และทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เด็กสาวเดินไปนั่งตรงข้ามกับคาริน โดยไม่หันไปสบตากับอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย ไม่สบายหรือเปล่าลูก มีอะไรหรือเปล่า ธนาวัฒน์เอ่ยถามลูกสาวด้วยความเป็นห่วง ไม่มีอะไรนี่คะ หนูสบายดี พ่อแค่เป็นห่วง กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหนูหรือเปล่าเมื่อคืน เพราะปกติหนูจะตื่นเช้าและมาช่วยพ่อทำอาหารเช้าเหมือนเช่นทุกวันไง หนูขอโทษที่ตื่นสายค่ะ ยังไม่ทันที่ทั้งสองพ่อลูกจะพูดอะไรต่อ ลลินก็เอ่ยออกมาว่า ช่วงนี้เป็นช่วงสอบปลายภาคของเด็กนักเรียนหรือเปล่าคะ ไหนจะต้องเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีก นี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้หนูลิตาตื่นสาย ถ้าอย่างนั้นฉันขออาสาทำอาหารเช้าแทนหนูลิตาละกันนะคะ หนูลิตาจะได้มีเวลาอ่านหนังสือสอบ และไม่ต้องรีบตื่นเช้ามาเตรียมอาหารอย่างเช่นทุกวัน แต่ว่าฝีมือทำอาหารของฉันอาจจะไม่อร่อยเท่าฝีมือหนูลิตานะคะ ลิตาหันไปสบตากับคุณลลินทันที สายตาที่มองมายังเธอนั้น เต็มไปด้วยความจริงใจ อบอุ่นและอ่อนโยน ทำให้กิริยาท่าทางของเธอเปลี่ยนเป็นมิตรมากขึ้น ลลินไม่ใช่ผู้หญิงที่ทำอาหารเก่ง แต่เธอก็พอทำได้บ้าง เธอทำงานเป็นสถาปนิกออกแบบบ้าน สามีทิ้งเธอและลูกไปมีผู้หญิงใหม่ตั้งแต่คารินอายุได้แปดขวบเท่านั้น หลังจากนั้นเธอก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เลี้ยงดูลูกสาวคนเดียวมาโดยตลอด เธอเป็นคนที่เข้มแข็งและมองโลกในแง่ดี ไม่เคยปริปากบ่นหรือพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับอดีตสามีให้ลูกสาวได้ยินแม้แต่ครั้งเดียว คารินได้แต่นั่งทานข้าวและฟังบุคคลทั้งสามคุยกันอย่างเงียบๆ เธอหันไปยกแก้วน้ำของลิตาขึ้นมาเพื่อที่จะเติมน้ำให้ แต่อีกฝ่ายรีบคว้าแก้วน้ำไว้และพูดออกมาว่าไม่ต้องค่ะ ทั้งสองประสานสายตากัน ก่อนที่คนเป็นน้องจะหลบสายตาของคนเป็นพี่ เธอได้แต่คิดและต่อว่าคนตรงหน้าในใจว่า ดูช่างไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยนะ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกเธอ ธนาวัฒน์รู้สึกตกใจกับการกระทำของลูกสาว และหันไปถามลูกสาวว่า หนูมีเรื่องอะไรที่รบกวนใจหรือเปล่า เด็กสาวไม่ตอบ แต่กลับหันไปหยิบกระเป๋านักเรียน แล้วเดินออกจากโต๊ะอาหารทันที ก่อนจะเอ่ยโดยไม่หันมามองหน้าทุกคนว่า หนูขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ บรรยากาศที่โต๊ะอาหารดูตึงเครียดขึ้นมาทันที ธนวัฒน์ได้แต่ถอนหายใจกับการกระทำของลูกสาวตัวเอง และบ่นออกมาเบาๆว่าลูกสาวของเขาช่างทำตัวเป็นเด็กๆไม่น่ารักเอาซะเลย ลลินก็เอ่ยขึ้นให้กำลังใจคนเป็นสามีว่า หนูลิตาคงมีหลายเรื่องที่ทำให้เธอไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสอบ การแต่งงานใหม่ของคุณ และการสูญเสียคุณแม่ของเธอ ให้เวลาเธอหน่อยละกันนะคะ แกคงจะดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ลลินส่งยิ้มให้กำลังใจธนวัฒน์อย่างอ่อนโยน ธนวัฒน์เอ่ยขอโทษลลินและคาริน ซึ่งบุคคลทั้งสองก็ไม่ได้ถือสาหรือโกรธอะไร และก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ลิตาอาจจะยังทำใจยอมรับ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นี้ไม่ได้ และทุกคนก็เชื่อว่า กาลเวลาจะช่วยเยียวยาให้เธอกลับมาสดใส ร่าเริง และเปิดใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในไม่ช้า ถึงแม้คารินจะไม่ได้รู้สึกโกรธกับการกระทำของลิตา แต่ลึกๆในใจแล้ว เธอกลับรู้สึกเป็นกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับลิตาเมื่อคืน เธอนั่งทานข้าวไปอย่างเงียบๆ สีหน้าและแววตาดูเป็นกังวล และเป็นห่วงลิตาเป็นอย่างมาก
How many days must go by before I lose my mind? How many rainbows must shine before I feel alright?